สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ เรื่องของการ ใช้รู้ ท่องรู้ หรือคิดรู้คำเดียว เพราะว่าสิ่งที่ ตัวยาวเองมองเห็นเนี่ยการบำเพ็ญปฏิบัติเนี่ย ไม่ว่าทางสาย พระแม่ชีหรือว่าสำนักต่างๆเนี่ย ที่เราเคยไปศึกษาแล้วก็ได้ไปพูดคุยเนี่ย กับการที่เราได้บำเพ็ญปฏิบัติ ตัวเราเองด้วยที่ตัวเราเองด้วยเนี่ย มันทำให้เรามองเห็นคุณค่า ของการที่เราอยู่กับรู้ ท่องรู้ หรือคิดรู้คำเดียวมีค่ามาก เพราะว่าการที่เราอยู่กับรู้ท่องรู้เนี่ย มันทำให้เราอะไม่คิด เพราะว่าสิ่งที่ จิตของเราเนี่ยมันทำงานตลอดเลยไม่ว่าเรื่องของการคิดปรุงแต่งตลอด ไม่ว่ากลางวันหรือกลางคืนมีการคิดปรุงแต่งไม่ได้หยุดได้หย่อน สิ่งที่ท่านอาจารย์ได้ให้เราได้คิดรู้คำเดียวเนาะ ถ้าเราไม่คิดรู้เนี่ยเราไม่อยู่กับรู้เนี่ย มันก็จะไปคิดเรื่องอื่นไปคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้คนนั้นคนนี้ ที่เรามีความพอใจหรือว่าไม่พอใจ ทั้งหมดเลย มันก็จะไปคิดตามปกติจิตเนี่ย เขาจะทำหน้าที่คิดอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเราท่องรู้ เราท่องรู้ไปเรื่อยๆท่องทำไม ทำไมถึงท่องรู้ ท่องเพื่อให้จิตมันจำคำว่ารู้ คำเดียว ถ้าจิต จำตัวเองไม่ได้เนี่ยจิตจะไปคิด เรื่องนั้นไปคิดเรื่องนี้ แต่ถ้าเราคิดรู้คำเดียวเนี่ยอยู่กับรู้รู้รู้เนี่ย จิตจะไม่คิด จิตจะอยู่กับรู้เขาเรียกว่าอยู่กับปัจจุบัน เมื่อเราท่องรู้ไปเนี่ยมันทำให้เราอยู่กับความรู้สึก เขาเรียกว่าความรู้สึกตัวอยู่เรื่อยๆว่าเรากำลังทำอะไรเรากำลังท่องรู้นะเรากำลังท่องรู้นะเรียกว่าอยู่กับความรู้สึกตัว เมื่อจิตจำตัวเองได้ว่าจิตคือรู้เนี่ย ท่องจนขึ้นใจแล้วเนี่ย เวลาที่เผลอไปจิตจะไปคิดไปปรุงแต่งเรื่องนั้นเรื่องนี้ จิตจะตื่นขึ้นมารู้ตัว มันรู้ขึ้นมาเองแล้วจะเห็นความคิด ทำงานปรุงแต่งอยู่แล้วก็ดับ พังลงไป เราก็รู้ต่อ เติมกำลังให้จิต จำตัวเองให้ได้เราก็ท่องรู้ต่อท่องรู้ไปเดี๋ยวจิตมันก็เผลอไปคิดอีกเพราะธรรมชาติของจิตเนี่ย มันจะคิดปรุงแต่งอยู่ตลอดเวลาตามที่ตามองเห็นหูได้ยิน เมื่อที่เราเติมกำลังให้ตัวเราเองเนี่ยอยู่กับการคิดรู้หรือว่าท่องรู้คำเดียวเนี่ยเมื่อจิตมันจำได้ขึ้นใจเนี่ย จิตจะรู้ขึ้นมาเองเขาเรียกว่ารู้ตื่นขึ้นมาเรียกว่า สติสัมปชัญญะตัวจริงก็คือมันจะตื่นขึ้นมา สิ่งที่เรามองเห็นว่ามันตื่นยังไงเนี่ยมันจะเห็นความคิดปรุงแต่งดับพังลงไปนี่คือการเห็นที่จริง ถ้าไม่จริงจะไม่เห็น ความคิดปรุงแต่งเลยปกติที่เราใช้ชีวิตทั่วไปเนี่ย เรารู้ว่าเราคิด แต่เราไม่รู้ว่านั่นแหละมันทุกข์ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทุกๆคนเนี่ยอยาก จะไม่ทุกข์เนี่ย ก็ต้องอยู่กับรู้ให้ได้ เพราะว่ามันเหมือนมันเป็นศัตรูกันอะ ถ้าเราอยู่กับรู้เนี่ยมันจะไม่ไปคิด แต่ถ้ารู้อยู่ได้เรื่อยๆเนี่ยความคิดอ่ะมันจะดับพังลง พอรู้แล้วมันรู้ตื่นขึ้นมาความคิดจะดับพังลง ความคิดปรุงแต่งเนี่ยมันจะดับเป็นตอน การรู้ตื่นน่ะเขาเรียกว่าสติสัมปชัญญะมันจะไปตัดกระแสของทุกข์ก็คือความคิดเนี่ยดับพังเป็นตอนๆค่ะนี่ก็คือการท่องรู้หรือว่าคิดรู้ค่ะ หลายคนก็ อยากจะรู้ว่าการปฏิบัติที่แท้จริงเนี่ยเขาวัดกันที่ตรงไหน หลายคนก็สับสน แม้แต่ตัวเราเองที่ ออกไปได้มีโอกาสได้คุยกับ หลวงพี่หลวงพ่อที่บวชเป็นพระหลายๆองค์แล้วก็ เคยคุยกับแม่ชีก็เยอะแล้วก็นักปฏิบัติ ที่เขาปฏิบัติจริงๆแล้วก็ สำนักต่างๆที่เคยได้ไปคุย มันก็ทำให้เรารู้ว่า สิ่งที่เรามองเห็นเลยเนี่ย การที่เราไปรู้คนอื่นกับรู้ที่ตัวเราเองเนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไง สิ่งที่ไปรู้คนอื่นเนี่ยหมายถึงว่า เราไปรู้ว่าเขาคิดยังไง รู้สึกยังไงเขาเป็นอย่างนั้นเขาเป็นอย่างนี้คิดอย่างนั้นคิดอย่างนี้ แต่ว่าการที่เรารู้อยู่ที่เราเนี่ยหมายถึงว่า เราอยู่กับการท่องรู้ภาวนารู้เนี่ย มันทำให้เราเห็นความคิดปรุงแต่งทำงานแล้วก็ดับพังลงไปเนี่ยตรงเนี้ยเป็นสเต็ปที่เรารู้เท่าทันความคิดปรุงแต่งหรือว่ารู้ทันทุกข์ มันทำให้เราเห็นขบวนการตรงเนี้ยคนที่ยังไม่ได้รู้เท่าทันความคิดเนี่ย ไม่สามารถเห็นขบวนการ ตรงนี้ได้เลยเพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปคุยกับคนอื่นเนี่ย เขาเช็คกันตรงนี้ ว่ารู้ทันความคิดปรุงแต่งแค่ไหนเพราะว่าหนึ่งความคิดเนี่ย มีทั้งโลภมีทั้งโกรธมีทั้งหลงอยู่แค่หนึ่งความคิดเรียกว่าหนึ่งชาติเขาเรียกว่า วัฏฏะสงสารการเวียนว่ายตายเกิดของอารมณ์ความรู้สึกนึกคิด ที่ทำงานอยู่ทุกขณะ เขาเรียกว่าทุกขณะจิต คือไม่เว้นว่างเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำยังไงให้เราเรียกว่ามีสติรู้เท่าทันทุกข์ หรือว่ารู้เท่าทันความคิดปรุงแต่ง ที่มันทำงานอยู่ตลอดเวลา ความคิดเราไม่สามารถที่ จะห้ามไม่ให้คิดได้ แค่ให้รู้เท่าทันเท่านั้น สิ่งที่เราอยู่กับรู้เนี่ยถือว่า ฉับพลันที่สุดและ ไวที่สุดและเป็นทางลัดที่สุดและที่จะเข้าถึงอัตตาตัวตนตัวกูของกูที่มันนอนเนื่องอยู่ เขาเรียกว่ามันเป็นผนึกบาดาลเลย เขาเรียกว่ามันเป็นความจำหลายภพหลายชาติ มันเก็บไป ไว้เหมือน memory card เล็กๆอ่ะอยู่ที่จิตที่ใจที่ความรู้สึกของเรา ทุกภพทุกชาติ จะมารวมอยู่ตรงเนี้ย อารมณ์ความรู้สึกต่างๆที่ตามองเห็นหูได้ยิน ทุกอย่างที่เรารับเข้ามาที่มีความชอบไม่ชอบพอใจไม่พอใจ ขุ่นเคืองหรือว่ารัก รักมาก หวงแหนทุกอย่างทุกอารมณ์ความรู้สึกแล้วมันจะเก็บมาไว้อยู่ใน memory card เล็กๆอยู่ในความจำของเรา เมื่อวันหนึ่ง ที่กระทบเขาเรียกว่ามีผัสสะกระทบกับบุคคลที่ไม่ชอบไม่พอใจ จะเกิดการกระทบทางตาที่มองเห็นแล้วก็หูได้ยินเสียงเขาเนี่ย มันจะมากระทบที่ใจความรู้สึกมันจะขึ้นส่งขึ้นมาที่ ความคิดความรู้สึกเนี่ยจะส่งขึ้นมาที่ความคิด ความคิดจะทำงานทันทีปรุงแต่งทันทีเลย เมื่อความคิดปรุงแต่งทำงานแล้วเนี่ยจะออกปาก ความรู้สึกมันขุ่นเคืองอยู่แล้วมันจะออกปากแต่ถ้าไม่ออกปากมันก็จะคุ้นคิดอยู่นั่นแหละมันจะวนแบบนี้ อยู่ที่เราถ้ากำลังของรู้ ของเราพอเนี่ยมันจะเห็นความคิดปรุงแต่งเนี่ยทำงานเดี๋ยวก็คิดเดี๋ยวก็ปรุงเดี๋ยวก็คิดเดี๋ยวก็ปรุงอยู่ตลอดเวลา แต่ถ้ากำลังเราไม่พอ ไม่สามารถที่จะรู้เท่าทันได้อะพอคิดแล้วอะจะพูดออกมาพูดในสิ่งที่เราไม่พอใจ ค่ะก็ประมาณนี้ที่ สรุปรวมออกมาค่ะ ก็มาต่อจากคลิปที่แล้วที่พูดถึง ขบวนการการรู้เท่าทันความคิด อยู่กับรู้ เราก็จะมาต่อกันในเรื่องของการที่เราอยู่กับรู้ได้ต่อเนื่องเรื่อยๆเนี่ย มันจะทำให้เราสะสมกำลัง ของความรู้สึกตัวเนี่ยให้รู้เท่าทันความคิดให้ถี่ ให้ถี่ให้สั้น ลงเรื่อยๆเมื่อเรารู้ทันความคิดเนี่ยอยู่เรื่อยๆอยู่เรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวก็คิดเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็คิดเดี๋ยวก็รู้เนี่ย พอมันถี่มากขึ้นเนี่ยเราจะเห็นความคิดที่ทำงานแบบ เหมือนเขาฉายหนังอ่ะ ปุ๊บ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 ฉายหนังอ่ะไวมาก เราจะเห็นขบวนการตรงเนี้ยถี่มากจนรู้ทันความคิดมากๆเนี่ยจนความคิดเนี่ยมันหายไป ตรงนี้แหละที่ เราหาอะไรไม่เจอเลยเรามองไม่เห็นเลย ไม่เห็นถึงความคิดปรุงแต่งที่มันทำงานอยู่มันหายไปเลย เหมือนเราเอ๋อไปเลย แต่เราก็ยังอยู่กับรู้ ท่องรู้อยู่แต่ความคิดมันหายไป มันหาไม่เจอไม่รู้หายไปไหน แต่ มันเป็นความรู้สึก ที่ เขาเรียกว่าลงไปเมื่อรู้ทันความคิดมากๆเนี่ยจะรู้ทันความรู้สึก แล้วมันจะลงไปที่ลิ้นปี่ที่ความรู้สึกเนี่ย ลงไปตรงเนี้ยพอเป็นความรู้สึกขึ้นมาเนี่ย มันไม่มีความคิดปรุงแต่งมันไม่ผ่านขบวนการของความคิดปรุงแต่ง เมื่อที่เรารู้สึกขึ้นมาเนี่ย มันจะออกปากทันทีเลย รักก็รักชอบก็ชอบ ชังก็ชัง ถ้าไม่พอใจก็มันก็จะออกปากทันทีเลยพอรู้สึกขึ้นมาเนี่ยก็จะออกปากไม่ผ่านขบวนการของ ความคิดปรุงแต่งไม่มีเลยนี่คือการทำงานของจิตที่มันไวมาก ไวมาก ไวกว่ากระแสไฟฟ้าอีก นี่คือขณะจิตที่จิตมันทำงาน พอมันรู้สึกชังปั๊บเนี่ย มันจะส่งขึ้นมาที่สมองแล้ว ออกปากทันทีเลยนี่คือการที่เราไม่สามารถที่จะรู้ทันความรู้สึกได้เนี่ยคือการสร้างเหตุเราไม่รู้ว่า สิ่งที่เรารู้สึกกับใครบ้างเรื่องอะไรบ้างเป็นโทษหรือเปล่าไม่สามารถที่จะรู้ ขบวนการตรงนี้ได้เลยแต่ถ้าเราอยู่กับรู้ได้เนี่ยอย่างต่อเนื่องเราจะเห็นความรู้สึก สังเกตที่คำพูดเราเดี๋ยวก็รู้สึก เรื่องนั้นเรื่องนี้กับคนนั้นคนนี้รู้สึกขึ้นมาก็จะพูด ไม่ได้ผ่านกระบวนการของความคิดตรงนี้แหละที่สามารถเช็คได้ว่า ใครที่ผ่านขบวนการการเรียนรู้ตนเองเนี่ยผ่านการรู้เท่าทันความคิดบ้าง ตรงนี้แหละที่หลอกกันไม่ได้เลยไม่ว่าสายไหนสำนักไหนก็ตาม การรู้เท่าทันความคิดเนี่ยจะมาจดกันตรงที่การรู้เท่าทันความคิดตรงนี้เป็นทางที่ชัดเจนมาก มันเช็คได้เลยว่าการที่เราอยู่กับรู้เนี่ยทำให้เรามองเห็นว่าเราเดินถูกทาง แต่เราต้องอยู่กับครูบาอาจารย์นะ เรา ต้องคอยที่จะ เรียนรู้ตัวเองอยู่เรื่อยๆแล้วก็อยู่ใกล้กับครูบาอาจารย์หรือว่าศิษย์พี่ศิษย์น้องกันที่ มีการบำเพ็ญปฏิบัติ ใน แบบนี้แนวทางนี้เราถึงจะไม่ออกนอกลู่นอกทางเพราะว่าอย่างศิษย์พี่เนี่ยก็สามารถที่จะเช็คหนทางของเราได้ในการบำเพ็ญปฏิบัติว่าเรารู้หรือว่าเราหลงไปในขณะที่เราไม่มีสติ ก็พูดถึงเรื่องการรู้เท่าทันความคิด มีสติที่จะรู้เท่าทันเรียนรู้ตัวเองก็มาหลายคลิปแล้ว ตอนนี้เราก็จะมาเรียนรู้เรื่องของความหลงบ้าง ช่วงเวลาที่เราไม่สามารถที่จะ รู้เท่าทัน ทุกข์หรือว่าความคิดได้เนี่ย เวลาที่มันหลงไปเนี่ยหลงเยอะ หลงยังไงอ่ะ ก็หลงไปคิดเรื่องที่เราอินน่ะเราอินเรื่องอะไร สถานที่ไหน สิ่งที่เราชอบไม่ชอบพอใจไม่พอใจในบุคคลเรื่องราว สถานที่ต่างๆเนี่ย มันจะ เขาเรียกว่าครุ่นคิด มันจะวนเวียน แล้วทำให้ร่างกาย สมองเราเนี่ยมันจะล้าแล้วมันก็จะปวดหัวมันจะล้าว แล้วก็จะมึนแล้วร่างกายอ่ะก็จะอ่อนแรงไม่มีแรง พอคิดมาก ฟุ้งซ่านมาก เครียดมากเนี่ย มันจะลงกระเพาะแล้วก็ จะปวดกระเพาะ แล้วก็ลงลำไส้ ขับถ่ายไม่ออก หนักสุดผู้หญิงถึง มดลูกเลยอันนี้เป็นความจริงก็คือเห็นขบวนการที่เวลาที่เราหลงอ่ะ มันไปกับความคิดความรู้สึกทั้งหมดเลยไปหมดเลยกับเรื่องราวกับบุคคลที่เราไม่ชอบนะ มีความขุ่นเคืองโมโหอยู่ตลอดเวลา อารมณ์เราเนี่ยมันจะกลุ่นอยู่ตลอดเวลากับบุคคลนั้นที่เราไม่ชอบ มันห้ามไม่ได้ความคิดปรุงแต่งห้ามไม่ได้เลย ห้ามไม่ได้นอกจากกำลังรู้อ่ะถ้ามันมากอ่ะมันจะ พังได้แต่ว่ากำลังมันน้อยเนี่ยมันพังไม่ได้เพราะว่ากระแสของทุกข์อะ กระแสของทุกข์คือความคิดความรู้สึกเนี่ยที่มันแรงมากมันทวีคูณถ้ามันวนเนี่ย 20% 30% 40% มันจะ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆดีกรีของความร้อนแรงของความคิดความรู้สึกเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อย ถ้าเราไม่อยู่กับรู้เนี่ย มันจะไปเลย ร่างกายก็จะ มี ผล เพราะว่าความคิดความรู้สึกมันมีอิทธิพลกับร่างกายมาก และเวลาหลงไปเนี่ยเวลาที่เรา เจอหน้ากับบุคคลที่ไม่ชอบเนี่ย สมมุติว่าเราเจอหน้าเนี่ย ไม่อยากมองหน้าเลย เดินนี่แบบแทบจะ หันหน้าหนีกันเลยนี่ความรู้สึกที่มันแรงมากเวลาที่เราหลงไป แล้วการกระทำคำพูดของเราเนี่ย มันจะสะบัด มันจะพูด ไม่อยากพูดดีอ่ะ พูดดีไม่ได้เลยความแรงของความรู้สึกเนี่ยจะพูดดีไม่ได้เลยแล้วไม่อยากจะพูด ไม่อยากจะพูดนี่คือสิ่งที่ ตัวเองเป็น ตอนที่เราไม่รู้ตอนที่เราหลง เราจะอินไปกับเรื่องราวต่างๆแล้วไม่ใช่แค่วันเดียว หลายวันถ้าความรู้สึกที่มันแรงมากหลายวัน หลงมากเลย ต้องอาศัยในการที่เราต้อง ดึงตัวเองให้อยู่คือการที่เราต้อง กราบขอขมากรรม อยู่กับรู้ไม่ได้เลย ต้องทำอย่างอื่น ต้องทำต้องเดินต้องร้องเพลงต้องอะไรให้ จิตอ่ะมันผ่อนคลายแล้วถึงจะกลับมารู้ได้เพราะอารมณ์ความรู้สึกอ่ะ มันกลุ่นอยู่ตลอดเวลาแล้วมันก็แรงเขาเรียกว่ากระแสของทุกข์อ่ะมันแรงมากมันเหมือนน้ำเชี่ยวอ่ะ อะไรขวางก็ ไม่อยู่เลยถ้ากำลังของรู้ไม่พอเนี่ยไม่อยู่ก็ไป นี่คือความหลงที่มันมีอยู่ตลอดเวลาถ้ากำลังรู้ไม่พอ ค่ะ ค่ะก็มีอยู่ เยอะแยะมากมายเลยเรื่องราวที่จะเล่าให้ฟัง ก็อย่างเช่นไปบ้านพี่สาว มันจะมี หน้าบ้านอีกบ้านหนึ่งเขาบอกว่าไม่อยากให้เราจอดรถหน้าบ้านฝั่งนี้เขา เอารถเข้าบ้านเขาไม่ได้ แล้วเขาก็มาโวยวาย ว่าเราว่า ทำไมถึงจอดรถ ขวางประตูทั้งที่เราก็จอดเบียดชิดแล้วนะสามารถที่จะเข้าออกได้ มันก็เลยมีเรื่องราวกัน ขึ้นมาเขา มันก็บ่อยแล้วแหละแต่ว่ามีอยู่วันนั้นน่ะเขาก็กินเหล้ามาแล้วเขาก็มาโวยวายหน้าบ้าน เราก็ออกไปเลยเขาเรียกเราก็ออกไปเลยเราก็บอกว่าทำไมถึงจะเข้าไม่ได้ เรามองเห็นแล้วรถอะถอยเข้าถอยออกได้แต่เขาไม่ถอย มันก็เลยทำให้เกิดการโต้เถียงกัน เขาก็ พูดแรงอ่ะ คนภายนอกเนี่ยเวลาที่เขาพูดอ่ะพูดแรงเวลาด่าด่าแรงเวลาว่าว่าแรง เราก็มันเหมือนกับเราก็ขึ้นเหมือนกัน เราก็มีความไม่พอใจว่า สิทธิอ่ะมันก็มีเหมือนกันแล้วไม่ใช่ว่าเขาอ่ะมีเงินมี อะไรแล้วจะมาข่มคนอื่นอะไรเงี้ยมันก็เกิดการปะทะ พูดแรงเราก็แบบมึงกูขึ้นเหมือนกันโหแบบใส่กันแรงเลย เราก็พูดในทำนองที่ว่า ถ้าเป็นอย่างเงี้ยทำไมต้องกินเหล้ามาก่อน ก่อนที่จะมาพูดเราก็เป็นผู้หญิงเขาก็เป็นผู้ชายเงี้ยก็มีการทะเลาะกันเราบอกว่า ถ้าอย่างเงี้ยถ้าจะคุยกันจริงๆไม่ต้องกินเหล้ามา แต่ถ้ากินเหล้ามาก็ไม่อยากจะคุยเพราะกินเหล้าอ่ะหึงเลย แล้วก็มีการปะทะกันที่รุนแรงมากความรู้สึกของเราที่มัน มีความที่ไม่พอใจอ่ะมันขึ้นมาตั้งแต่ ด้านล่างลงมาขึ้นที่ลิ้นปี่เนี่ยมันร้อนมากเลย ความไม่พอใจอ่ะความโมโหความหงุดหงิดขุ่นเคืองมันขึ้นมามันไล่ขึ้นมาเลยขึ้นมาแล้วมันก็ ใส่กับเข้าไปอ่ะพอหลังจากนั้นที่พูดพูดพูดไปแล้ว ก็จากนั้นเราก็ไม่คุยเลยก็เข้าบ้าน ก็ไม่เห็นตัวเองว่าโหเวลาที่อารมณ์ มันแรงออกไปเนี่ย เราพูดอะไรเราก็จะพูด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 ออกไปโดยที่มันเป็นการสร้างเหตุ ที่ไม่ค่อยดีอ่ะมันไม่โอเคอ่ะมันก็มานึกทบทวนว่าการที่ เรารู้ไม่ทันตัวเองเนี่ยมันจะออกไปแบบเต็มที่เลย แล้วก็เป็นการสร้างเหตุที่เราต้องรับผลด้วย นี่คือสิ่งที่เป็นประสบการณ์ที่ เราได้เจอกับตัวเองโดยที่มันไม่มีกำลังที่จะรู้เท่าทันและเวลาที่หลงไปเนี่ยมันเป็นแบบนี้ มันขึ้นหน้าขึ้นตาหมดเลย ความรู้สึกนี่คำพูดออกไปนี่ แรงมากความหลงแล้วก็มี เรื่องเยอะแยะมากมายคู่กรณี กับคนใกล้ตัวก็เยอะ เยอะพอสมควร เวลาที่มาเจอหน้ากัน เวลาที่มันมีความรู้สึกที่ ไม่ชอบใจไม่พอใจขุ่นเคืองอยู่ลึกๆเนี่ย เห็นหน้ากันเนี่ย แค่เจ้าอันเนี่ย ยังไม่อยากเจ้าอันเลย ยกมือก็ยังไม่อยากยกมือเลย คำพูดที่จะออกไปแบบเจ้าอันเนี่ย ยังไม่ออกเลย ยกแต่มือมันฝืน มันขัด กูมากเลย แต่ว่ามันขัดไม่ได้ มันก็จะไปตามกูที่มันสั่งไม่ให้เราทำดีอ่ะ แทนที่เราจะทำตัวเป็นปกติ แต่เวลามีความรู้สึกที่มันหลงมากๆเนี่ย มันไม่ปกติ แล้วมันจะไม่ทำ มันจะอินไปตามความรู้สึกที่มันสั่งว่า ไม่ต้องทำไม่อยากทำ เกลียด โมโหหงุดหงิดขุ่นเคืองเนี่ย มันเห็นความร้ายของเราที่ มันเป็นความรู้สึก ที่มันเต็มที่เลยอะความหลงที่มันเต็มที่ นี่ก็คือสิ่งที่เรารู้ไม่เท่าทันตัวเองมันก็จะมีอาการ แบบนี้ประมาณนี้ค่ะ